ความละอาใจและเบื่อหน่ายซึ่งแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีต่อประเด็นข่าวเรื่องกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่ลากยาวมาเกินครึ่งปีเข้าไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะมีบทสรุปออกมาเป็นแบบไหนและเมื่อไหร่นั้น ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงสัญชาติไทยอย่างพวกเรารู้สึกเบื่อหน่ายเท่านั้นนะครับ เพราะแม้กระทั่งคนระดับตำนานที่เคยมีอดีตเป็นกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแกรี่ เนวิลถึงขั้นอดทนไม่ไหวต้องออกมาพูดระบายความในใจของเขาเองออกมาบ้างแล้ว แม้เราจะทราบกันดีว่าแกรี่ เนวิลเป็นขั้วตรงข้ามกับตระกูลเกเซอร์มาตลอดและมักใช้บทบาทสื่อสารมวลชนที่เป็นอาชีพปัจจุบันของตัวเองในการวิพากษ์วิจารณ์ตระกูลเกลเซอร์อยู่บ่อยครั้ง แต่กับครั้งล่าสุดนี้ต้องบอกว่าสัมผัสได้ถึงความอัดอั้นภายในของแกรี่ เนวิลได้เป็นอย่างดี อดีตกัปตันทีมปีศาจแดงระบุว่า คนพวกนี้หรือก็คือหมายถึงตระกูลเกลเซอร์กำลังทำเรื่องที่น่ารังเกียจและฉุดรั้งให้ทีมกลายเป็นสโมสรที่น่าอับอายในสายตาของผู้คน แต่หากถามว่าประหลาดใจไหมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เขาก็บอกว่าไม่น่าประหลาดใจอะไร เนื่องจากตลอดเวลานับตั้งแต่ที่ตระกูลเกลเซอร์เข้ามาครอบครองสโมสรจากวันแรกจนวันนี้ การกระทำของตระกูลเกเซอร์ก็เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายมาตลอดในเรื่องของการกระทำที่เอาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวเองก่อนเสมอแบบนี้ โดยไม่สนว่าสโมสรจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง พวกมันกำลังทำให้สโมสรอับอาย จากการที่ไม่นำเสนอความคืบหน้าอะไรเลยว่า ตอนนี้ขั้นตอนมันไปถึงไหนแล้ว แต่ผมก็ไม่แปลกใจหรอกนะ หลายคนก็ด้วยที่คงไม่แปลกใจ เนื่องจากพวกนี้มันชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วว่า สนแต่ผลประโยชน์ของตัวพวกมันเอง เหมือนเช่นตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่พวกนี้ไม่แคร์สิ่งใดนอกจากตัวมันเอง และจนถึงตอนนี้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรก็เรียกว่าเงียบหายประมาณ 4-5 วันเห็นจะได้แล้วนะครับ นับตั้งแต่มีประเด็นฮือฮาล่าสุดเรื่องการพลิกกลับมาเป็นต่อของกลุ่มทุนกาตาร์แล้วจากนั้นมาก็เงียบไปกับสายลมแบบหาคำตอบอะไรไม่ได้ ยิ่งทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบกับปัญหาสภาวะสุญญากาศด้านการบริหาร ที่หลายฝ่ายถูกบีบให้ต้องเกียร์ว่างไว้ก่อนมันเลยเกิดเป็นเหมือนการชักเขย่อกันระหว่างภาคส่วนฟุตบอลที่หยุดนิ่งไม่ได้ต้องมีการดำเนินงานเพื่อพัฒนาทีมต่อในตลาดนักเตะที่กำลังจะเปิดทำการ กับฝ่ายบริหารที่ยักแย่ยักยันต้องรอนโยบายการทำงานของคนเป็นเจ้าของก่อนว่าจะเอายังไงต่อ อย่างประเด็นเรื่องของดาบิด เด เคอาก็มีกระแสข่าวอย่างหนึ่งที่ออกมานะครับ นั่นคือมีรายงานว่าเอริก เทนฮากมีความต้องการอยากให้ตัดจบ ไม่ต้องไปต่อสัญญากับนายด่านชาวสเปนิชเพราะต้องการ move on ไปหาผู้รักษาประตูคนใหม่ แต่แหล่งข่าวระบุว่าตระกูลเกลเซอร์ยังอยากให้ทีมต่อสัญญากับเดเคอาออกไป เนื่องจากพวกเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปเสียเงินเสียทองก้อนใหญ่กับการดึงนายด่านคนใหม่เข้ามาเฝ้าเสาแทน เคสนี้ถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องจริง นั่นยิ่งแปลว่าตระกูลเกลเซอร์ไม่ได้มองไกลเลยว่าทีมจะเป็นยังไง เพราะมองแค่เพียงว่าจะทำยังไงไม่ให้การจัดการทีมในช่วงตลาดรอบนี้กระทบกับเงินในกระเป๋าที่จะโกยกลับอเมริกาน้อยที่สุดเท่านั้น ยิ่งตอกย้ำว่าคำที่แกรี่ เนวิลพูดออกมานั้นจริงซะยิ่งกว่าจริงซะอีกนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีข่าวดีทั้งในแง่การเสริมทัพและการเปลี่ยนผ่านมือเจ้าของสโมสรรอบวันวันนี้ประเด็นเรื่องของอันโตนี่ที่หลายสัปดาห์ก่อนมีข่าวออกมาชิ้นหนึ่ง เรื่องที่เขามีปัญหาความรุนแรงกับผู้หญิง ชื่อกาเบล่ากาวายิน ซึ่งจากวันนั้นที่ข่าวออกมาแล้วจะสังเกตว่ากระแสมันเงียบหายไปเลย ไม่มีการเล่นความต่ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเงื่อนเวลาเกิดเหตุที่ฝ่ายหญิงแจ้งนั้นค่อนข้างน่าสงสัย เพราะมันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่ทางอันโตนี่อยู่ในอังกฤษ และกำลังลงสนามแข่งขันฟุตบอลให้กับปีศาจแดงอยู่ รอบวันที่ผ่านมามีการเผยแพร่คลิปสัมภาษณ์ของกาเบล่ากาวายิน จากสื่อที่ชื่อ Record TV ซึ่งตัวฝ่ายหญิงให้รายละเอียดที่ลึกมากขึ้นระบุว่า เธอถูกกระทำจากอันโตนี่ครั้งแรกที่บราซิล และส่งผลให้ตัวเธอต้องเข้ารับการรักษาและเย็บแผลมากถึง 40 เข็ม พร้อมทั้งระบุถึงคำขู่ของอันโตนี่ที่เล่นแรงถึงชีวิต หากเธอคิดตีจากเขาไปพร้อมกับลูกในท้อง ต่อมาคือการที่เธอแท้งลูกในเดือนมิถุนายนปีก่อน และเธอก็อ้างว่าถูกอันโตนี่กักขังไว้ในบริเวณบ้านไม่ให้ไปไหน เขาทำลายกระเป๋าเดินทางของฉัน กระเป๋าถือ พาสปอร์ต โทรศัพท์ เขาจัดการทุกอย่างหมด ฉันเหมือนนักโทษที่ต้องถูกขัง ตั้งแต่4ทุ่มถึงตี 3กว่าของทุกวัน ฉันแค่อยากออกจากที่นั่น แต่เขาบอกว่าฉันต้องลบทุกสิ่งอย่างที่เป็นหลักฐานก่อน ฉันคิดว่าแม่ของเขาโทรหานักกายภาพเพื่อขอความช่วยเหลือ เพราะตอนนั้นมันไม่มีใครคุมเขาได้ กาเบรียล่ากาวายินปิดท้ายว่ายังไงเธอก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อเปิดโปงเรื่องนี้ และยังไงก็ต้องฟ้องร้องต่อศาลแน่นอน ก่อนอื่นเลยจนถึงตอนนี้ มีเพียงที่ทางข่าวที่ออกมาจากฝ่ายหญิง ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางอันโตนี่โดยการฟังหูไว้หูก่อนนะครับ แต่กรณีเช่นนี้ถ้าเกิดว่าจริง ตามที่ฝ่ายหญิงกล่าวหาออกมา ดูท่าแล้วคงเรื่องใหญ่ไม่ใช่น้อย และยิ่งจะส่งผลเสียหายต่อทีมมหาศาลแน่นอนล่ะครับ ในขณะที่รุ่นพี่คนละตินด้วยกันอย่างอันโตนี่กำลังเผชิญมรสุมชีวิต อีกด้านหนึ่งที่เป็นมุมกลับของอเลฮันโด กานาโชอนาคตค่อนข้างกำลังสดใส นอกจากได้สัญญาใหม่กับปีศาจแดงแล้วก็ได้เป็นคุณพ่อ ล่าสุดพอได้โอกาสประเดิมทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่ เจ้าตัวก็ได้รับคำชมล้นหลามจากบรรดาคนในแวดวง อาทิเช่นฮวนเซบาสเตียนเวลอน ไปจนถึงเอมิเลียโนมาร์ติเนส ล่าสุดยังมีข่าวดีที่เจ้าตัวถูกเสนอชื่อเข้าไป 100 รายชื่อ ที่มีลุ้นรางวัลโกลเด้นบอยที่มีไว้มอบให้กับดาวรุ่งน้ำดีอนาคตไกล ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้มาครองหรือไม่ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าจนถึงตอนนี้นี่คืออนาคตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องประคบประหงมฝากความหวังเอาไว้กับดาวเตะวัย 18 ปีคนนี้ และต้องดูแลไม่ให้ซ้ำรอยรุ่นพี่คนอื่นๆ ที่เคยมีปัญหาส่วนตัว จนเส้นทางอาชีพขรุขระอย่างเมสันกรีนวูดแล้วก็อาจจะต้องรวมถึงอันโตนี่เอาไว้หล่อเลยด้วยอีกชื่อหนึ่ง ยังไม่นับในส่วนของเมสันเมาท์ซึ่งมีข่าวโยงใยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ล่าสุดก็มีข่าวฉาวในแง่เรื่องของผู้หญิงออกมา แต่เป็นข่าวฉาวในด้านที่ฝ่ายหญิง ชื่อออร่าเมลิซาสโลนที่เป็นนางแบบถูกส่งเข้าคุก หลังจากตามรังควานเมสันเมาท์เพราะติดใจเพลงรักที่มีเมสันเมาท์ฝากไว้ให้เธอหลังเจอกันในงานปาร์ตี้ที่เบนชิเวลจัดขึ้นรายละเอียดบอกว่าออร่าเมลิซาสโลนส่งข้อความเชิงคุกคามทางอย่างว่า แล้วพอเมสันเมาท์บล็อกเบอร์บล็อกช่องทางการติดต่อ ก็ยังพยายามเปลี่ยนเบอร์ใหม่มาส่งข้อความหาอีกมากถึง 20 กว่าครั้ง 20 กว่าเบอร์พาเอาเมสันเมาท์หลอนไปหมด แต่ล่าสุดเธอถูกศาลออกหมายจับเรียบร้อยแล้ว และอยู่ในขั้นตอนดำเนินคดีเรียบร้อย งานนี้คนก็แซวกันแหละครับว่าขนาดยังไม่ official เป็นผู้เล่นปีศาจแดงของยังแรงเบอร์นี้หวังใจว่าหากได้ย้ายโอกาสมาสวมชุดปีศาจแดงจริงๆ ก็จะไม่ตามรอยบุคคลในตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แล้วกันนะครับ วนไปเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่การซื้อขายผู้เล่นเพื่อให้คลายความเบื่อหน่าย แต่สุดท้ายมันก็ต้องมีการนำเสนอเรื่องราวอัปเดตในตลาดนักเตะอยู่ดีนะครับ ล่าสุดประเด็นของเดแคลน ไรซ์มีรายงานจากสื่อดิเลติกระบุว่าอาร์เซนอลมีการยื่นข้อเสนอซื้อตัวอย่างเป็นทางการเข้าไปให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นรอบที่ 2 เรียบร้อยแล้ว ว่ากันว่าค่าตัวอยู่ที่ 75 ล้านปอนด์บวกเงินตามน้ำหรือ add-on อีก 15 ล้านปอนด์แต่ก็ถูกทางขุนค้อนปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน โดยมีบางกระแสข่าวระบุว่านี่คือข้อเสนอที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัวเลขที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดต้องการก็จริงทว่าทางเวสต์แฮมก็ไม่ได้เร่งร้อนอะไร เนื่องจากมีเวลาตลาดเปิดทำการอีกนาน และพวกเขาก็คาดหวังอยากให้แมนซิตี้เข้ามาเล่นสู้ในดีลนี้ด้วย เพื่อจะได้เกิดสถานการณ์สู้ราคาที่จะเป็นผลดีต่อการอัพค่าตัวให้สูงขึ้น แต่ทางฝั่งของแมนซิตี้ก็มีกระแสว่าใกล้ปิดดีลมาเตโอโควาซิชได้เหมือนกันทำให้อาจจะไม่กระโดดลงมาเล่นในดีลเดแคลน ไรซ์เต็มตัวมากนัก ส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีชื่อผูกโยงมาในหน้าข่าวปะปายก็มีการวิเคราะห์กันว่า ราคาที่อาร์เซนอลยื่นไปรอบ 2 อย่างน้อยน่าจะทำให้ทางปีศาจแดงมองสถานการณ์ออกว่า ถ้าพวกเขาจะเล่นดีลนี้ พวกเขาก็อาจต้องมีการแนบผู้เล่นคนไหนของตนเอง เพื่อจะได้สมเหตุสมผลกับช่องห่างราคาค่าตัวของผู้เล่น ที่แน่ๆคือตามรายงานเอริก เทนฮากพยายามผลักดันให้ทีมเข้าสู้ในดีลนี้ เพราะมองว่ามันคือโอกาสได้ผู้เล่นที่ดีเข้ามาสู่ทีม และเป็นการตัดไม่ให้ทีมคู่แข่งได้ผู้เล่นชั้นดีแบบนี้ไปพร้อมกันในตัวทว่าสถานการณ์ที่บีบรัดของปีศาจแดงก็อาจทำให้พวกเขาทำอะไรในดีลนี้ได้ไม่มากนัก ส่วนประเด็นเรื่องการที่ทีมต้องหันไปทำดีลแบบพ่วงผู้เล่นนั้น มีรายงานจากล็อบดอสันเผยชื่อผู้เล่นที่อยู่ในข่ายสามารถใส่ไปในการพ่วงข้อเสนอ ซึ่งก็มีทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์เฟร็ด อองโตนี่มาซิยาล สกอตแม็กโทมิเน ดอนนี่ฟันเดอร์เบก แอนโทนีเอลังกา เอริกบายี่ อเล็กซ์เตลลิส แบรนดอนวิลเลียม แล้วก็ดีนเฮเดอร์สัน อันนี้คือภาพรวมรายชื่อที่สามารถนำมาพ่วงดีลนะครับ ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดในรายชื่อแลกกับเดแคลน ไรซ์แค่คนเดียว รอบวันที่ผ่านมาปีศาจแดงยังไปมีข่าวกับเฟเดริโก ดิมาโกผู้เล่นของอินเตอร์มิลานชุดรองแชมป์ UCL ตามรายงานของมิเกลเดลานี่ระบุว่าอาจเป็นชื่อที่เซอร์ไพรส์แต่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะถูกมองว่าเป็นผู้เล่นน้ำดีมีอนาคต และน่าจะสอดรับกับแนวทางของเอริกเทนฮากเพราะนี่คือผู้เล่นประเภทวิงแบ็กที่หากปรับมาเล่นฟูลแบ็กก็จะมีความยืดหยุ่นในตัวเองทว่าก็ไม่ได้มีแค่ปีศาจแดงทีมเดียวที่สนใจ เพราะข่าวว่าเรอัลมาดริดก็มองไว้เช่นกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็มีข่าวออกมายืนยันแล้วว่าเรอัลมาดริดเขาปิดตลาดตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็อาจเป็นไปได้ที่ปีศาจแดงจะไร้คู่แข่ง ในกรณีที่สนใจจริงตามที่ข่าวออกมา ที่จริงย้อนกลับไปที่ประเด็นเรื่องแมนซิตี้กำลังจะปิดดีลมาเตโอโควาซิชก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในหมู่แฟนบอลต่างประเทศ ที่ส่วนมากก็เป็นแฟนบอลปีศาจแดงตั้งคำถามกับทางเชลซีว่า รู้สึกจะดำเนินงานแบบกวนโอ๊ยกันไปหรือเปล่า เพราะอย่างมาเทโอโควาซิชเงื่อนไขแทบไม่ต่างจากเมสันเมาท์เลยสักนิด คือเหลือสัญญาปีสุดท้ายแลกเริ่มเรือใบสีฟ้ายืน 25 ล้านปอนด์เชลซีขออีกหน่อยเป็น 30 ล้านปอนด์ทุกอย่างก็จบ ไม่มีการต่อความยาวสาวความยืดเพราะช่องว่างค่าตัวเพิ่มขึ้นมีแค่ 5 ล้านปอนด์แต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายของเมสันเมาท์ปีศาจแดงยื่นไป 40 ล้านปอนด์แต่เชลซีเล่นบทโหดกระโดดราคาไปที่ 60-70 ล้านปอนด์ซึ่งต่างจากดิวโควาซิชแบบหน้ามือเป็นหลังเท้าขนาดนี้ ไม่ให้แฟนผีเขาคิดมันก็คงไม่ได้แหละครับ ปิดท้ายที่ข่าวจากมิเกลเดลานี่เช่นกันที่รายงานว่าแมนยูสนใจโรเมโอลาเวียผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันโดยเคนีนักบุญตั้งราคาอยู่ราว 45 ล้านปอนด์แต่ตัวนักเตะดูสนใจอยากย้ายไปอาร์เซนอลเป็นลำดับแรกเพราะเคยมีข่าวกันมาก่อนทว่าด้วยสถานการณ์ที่อาร์เซนอลง่วนอยู่กับดิวเดแคลน ไรซ์ซึ่งหากสมมติอาร์เซนอลสมหวังที่ไลท์ก็อาจทำให้โรเมโอลาเวียไม่ได้อยู่ในเรดาร์เสริมทีมของไอ้ปืนใหญ่อีกแล้ว และน่าจะกลายมาเป็นทางเลือกสำรองของปีศาจแดงไปพร้อมกันในตัวนั่นเองครับ